ไอ้ต้นลวง3หญิงไปรีดทรัพย์ข่มขืนก่อคดีอีกครั้งผันตัวเป็นคนคุมสวิงกิ้ง หญิงสาวผู้เสียหาย3คนพร้อมนายพงษ์ตัวแทนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทภานุภักดิ์สืบปรุรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ 4 ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แจ้งความดำเนินคดีกับนายอนันตพลหรือต้นทองวิเชียรอายุ 48 ปีหลังถูกนายต้นหลอกไปกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วรีดทรัพย์บังคับมีเซ็กแบบสวิงกิ้งกับคนในกลุ่มลับโดยนางสาวเอนักศึกษาปี 3 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งระบุตนรู้จักกับนายต้นผ่านทาง Facebook ได้มีการทักแชทพูดคุยกันอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจให้นายต้นมาพบที่คอนโดย่านรามอินทราของตนเองในช่วงแรกเป็นการพูดคุยกันบริเวณด้านล่างของคอนโดก่อนที่จะมีการเดินทางไปกับนายต้นอ้างว่าจะพาไปซื้อของแต่กลับมีการพาเข้าโรงแรมก่อนจะมีการแอบถ่ายคลิปอนาจารและนำคลิปดังกล่าวมาข่มขู่ให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยตนจึงต้องจำยอมและยังบังคับให้อยู่ที่โรงแรมก่อนที่ในวันต่อมาจะมีหญิงสาวมาร่วมอยู่ด้วยอีก2รายทราบว่าถูกล่อลวงมาในลักษณะเดียวกันมีการชักชวนให้มีชายแปลกหน้าเข้ามาร่วมหลับนอนด้วยแต่ตนไม่ได้ถูกร่วมสวิงกิ้งเพราะนายต้นถูกใจตนเป็นการส่วนตัวแต่หญิงสาวอีก2รายถูกสวิงกิ้งมากกว่า10ครั้งรวมมากกว่า10คนตลอดระยะเวลาที่อยู่กับนายต้นจะมีการย้ายโรงแรมแบบรายวันไปในย่านลาดพร้าวหลายพื้นที่ซึ่งมีชายแปลกหน้าเป็นลูกค้าที่นายต้นหามาหมุนเวียนเข้ามาไม่ซ้ำหน้าด้านนางสาวบีสาวโรงงานเปิดเผยว่าตนถูกนัดให้ไปเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงนายต้นก็มีการให้ตนถอดชุดลงเล่นน้ำในสระที่อยู่ภายในห้องก่อนจะมีการถ่ายภาพและคลิปไว้ทราบภายหลังว่าภาพและคลิปดังกล่าวมีการนำไปโพสต์ลงในกลุ่มลับของนายต้นและจะมีคนมาร่วมสวิงกิ้งด้วยหากไม่ยอมจะเผยแพร่ภาพและคลิปออกไปสู่สาธารณะเช่นเดียวกับนางสาวซีที่ถูกกระทำในลักษณะเดียวกันและยังถูกนายต้นนำเงินส่วนตัวไปอีกด้วยนางสาวบีตัดสินใจมีปากเสียงกับนายต้นจนนายต้นไล่ออกมาด้านนางสาวซีพนักงานบริษัทเอกชนโดนบังคับให้ร่วมหลับนอนกับสมาชิกในกลุ่มของนายต้นสลับเปลี่ยนคนทุกวันบางครั้งก็โดนจับกดแขนกดขาจนช้ำแถมเอาเงินที่ติดตัวอยู่ 2,000 บาทไปด้วยสำหรับนายต้นเคยถูกกองบังคับการปราบปรามดำเนินคดีจับกุมในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ตั้งแต่2คนขึ้นไปตามหมายจับจังหวัดสมุทรปราการหลังก่อเหตุแอบอ้างว่ารับราชการทหารประจำอยู่จังหวัดนนทบุรีหลอกลวงคบหาหญิงสาวจากแอปต่างๆก่อนจะออกอุบายเอารถยนต์และแหวนเพชรของเหยื่อไปขายนอกจากนี้พบประวัตินายอนันตพลมีหมายจับและเคยถูกจับติดคุกจำนวน2ครั้งเมื่อปี 2545 และ 2560